สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องเลาะไปทั่ว By ตุ๋งน้ำโสมวันนี้ วันมาฆบูชา 12 กุมภา เดี๋ยวผมจะพาเลาะไปที่ อำเภอพระธาตุพนมนะครับ ไปไหว้พระธาตุช่วงนี้เป็นงานพระธาตุนะครับ ก็ตอนนี้ออกเดินทางจาก อุดรนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 5:30นะฮะ เริ่มที่ต้น กิโลเมตรที่ 00 นะครับ ก็ดูตาม Google Map ก็ใช้เวลาประมาณเกือบ4 ชั่วโมงนะฮะ เดี๋ยวมาเดินทางไปพร้อมกันเลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพาไปไหว้พระธาตุพนมวันนี้นะครับ เลาะไปทั่ว By ตุ๋งน้ำโสมนะฮะ วันนี้เรามีผู้ช่วย เรามีผู้ติดตามไปด้วยหนึ่งคนนะฮะ ไปกันครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปเลาะไปที่
อยากนอน
พระธาตุพนม คืนนี้ก็จะไปนอนที่นครพนมกันนะครับ
เดี๋ยวค่ะ
เริ่มต้นกันที่กิโลเมตร 00 นะครับ อ่ะ ออกเดินทางออกจากบ้าน เวลาก็ประมาณ ไม่รู้เห็นหรือเปล่า 5:27 นะครับ ถนนนิติโยนะครับ มุ่งหน้ายิงยาวไปสกลนคร จากอุดรธานี วันนี้วันหยุด รถก็จะเยอะนิดหน่อยนะครับ หลายคนก็ออกต่างจังหวัด หลายท่านก็เดินทางมาอุดร หลายท่านก็หาทำบุญครับ วันนี้มาฆบูชา เดี๋ยวแวะเติมพลังงานให้รถก่อนนะครับ เจ้าเดิมปตท.วันนี้ก็อากาศก็มีแดด แดดจัดเหมือนกันนะครับวันนี้ แต่ข้างนอกก็มีลมเย็นๆครับก็แดดแต่ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ สแกนจ่ายครับผม เดินทางกันต่อครับเพื่อนๆ มุ่งหน้าจังหวัดต่อไปสกลนคร
จ้า
วันพระสักพวงหน่อย
จ้าดอกมัน20 บาทจ้า
20 บาท
20 บาททุกพวงละค่ะ
20ได้บ่
20จ้าขอบคุณค่ะค่ะ
20 ก็ได้เนาะ พวงหนึ่งโอเค
ค่ะ
บูชาพระบูชารถกัน โอ้บูชา รถกันเดินทาง นี่ถึงอำเภอหนองหานนะครับ มุ่งหน้าต่ออำเภอสว่างแดนดิน ตอนนี้ถึงอำเภอสว่างแดนดินนะครับเพื่อน สว่างแดนดินก่อนที่จะอำเภอต่อไปก็พังโคนนะฮะเข้าเขต จังหวัดสกลนครแล้วตอนนี้นะครับ อันนี้ออกจาก อำเภอสว่างนะครับต่อไปเป็นอำเภอพังโคนนะอำเภอถัดไป เส้นทางอุดรถึงสว่างก็ประมาณ70กิโลเมตร เดินทางกันมาก็ประมาณ1ชั่วโมงเกือบนะฮะ ไปกันต่อครับเพื่อนๆระยะทางยังอีกไกลนะครับ ตอนนี้ก็ถึงอำเภอพังโคนนะครับเพื่อนๆนะ ระยะทาง104กิโลเมตร จากอุดรมาถึงพังโคนนะฮะ ยังเหลือ อีกระยะทางอีกไกลครับไปถึงอำเภอธาตุพนม ถ้าพังโคนนี่ต้องไก่ย่างไก่ย่างขึ้นชื่อไก่ย่างอร่อยนะครับไก่ย่างพังโคน ไก่ย่างส้มตำ ทางเมืองพังโคนอร่อยนะ ส่วนแยกพังโคนก็สามารถไปอำเภอวาริชภูมิวานรนิวาสได้นะครับ ถ้าตรงไปก็เข้าสกลนคร อำเภอต่อไปก็คือพันนานิคมนะ ก่อนเข้าสกลนครนะฮะ นี่ร้านไก่ย่าง พังโคนนะครับเยอะแยะเลยครับริมข้างทางนะฮะ สำหรับเพื่อนๆถ้ามาแถวสกลนครพังโคนนะครับแวะซื้อไก่ย่าง นะแต่ว่าผมทานมาเรียบร้อยแล้วกินข้าวออกจากบ้านมาแล้วครับนะไม่ได้แวะนะครับเรามุ่งหน้า ยาวกันไปเลยนะครับอำเภอต่อไปพันนานิคมนะฮะนะ นี้ถึงอำเภอพันนานิคมนะครับ แต่ว่าอำเภอพันนาต้องเข้าไป อยู่ด้านในนะครับเราจะไม่ได้ผ่านตัวอำเภอ เราจะออกเส้นรอบนอก ออกเส้นรอบนอกเข้าสกลนครเลยนะครับ ไม่ผ่านตัวอำเภอ อันนี้แยกเข้าพันนานะครับ ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆสกลนคร เราจะไปอำเภอธาตุพนม แล้วออกขวาไปเส้นกาฬสินธุ์นะครับเส้นรอบเมือง เลี้ยวขวากาฬสินธุ์เลี้ยวซ้ายเข้าสกลนครตรงไปอำเภอนาแกมุกดาหารนะครับเราจะไป เส้นตรงนะครับเส้นรอบเมือง เข้าผ่านทางอำเภอนาแก อำเภอพระธาตุพนม บายพาสสกลนคร เลี้ยวขวาขึ้นภูพานนะครับกาฬสินธุ์นะฮะไปกาฬสินธุ์ เราตรงไป ตอนนี้เข็มมาอยู่ที่156กิโลเมตรจากอุดรธานีนะครับ ไม่ทราบมองเห็นหรือเปล่านะฮะ เป็นเวลาบ่าย 2 โมง 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับจากอุดร ถึงสกลออกจากบ้าน 5 โมงครึ่งนะฮะ ไปเขียวแล้วยาวไปครับเพื่อน นาแก พระธาตุพนม ตรงไป ไปกันต่อครับเพื่อนๆเลี้ยวขวาออกมุกดาหารพระธาตุพนม แยกบ้านนาอ้อย ใกล้จะถึงแล้วครับเพื่อนๆพระธาตุพนมอีก8 กิโล แวะมาเข้าห้องน้ำ ปั๊มน้ำมันก่อน เพราะว่า กลัวเข้าไปในงานแล้วกลัวคนเยอะนะครับหาที่เข้าห้องน้ำ จะยาก ก็แวะปั๊ม ก่อนเข้าตัวอำเภอ แป๊บหนึ่งนะฮะ บรรยากาศดี ปั๊มตาดาว ก่อนเข้าอำเภอ พระธาตุพนม โอ้ยืดเส้นสักแป๊บหนึ่ง ขับมา3 ชั่วโมงกว่า ลองดูบรรยากาศ บรรยากาศดี ฝั่งนี้ปลูกข้าวได้ด้วยนะครับนี่ มีที่ขายอาหาร กับข้าวด้วย หนึ่งท่านเดินเข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ห้องน้ำสะอาดดีฮะสวยด้วย เดินทางต่อนะครับ ก็เหลืออีกนิดนึงจะถึงตัวพระธาตุพนมละนะฮะที่อำเภอพระธาตุพนม แวะเข้าห้องน้ำกัน รถเยอะนะครับส่วนมากก็เข้าห้องน้ำไม่ค่อยได้เติมน้ำมัน อ่ะ ไปกันต่อครับ เดินทางกันต่อครับ หลังจากปลดทุกข์กันนิดหน่อย เดินทางกันมาตอนนี้ เท่าไหร่3 ชั่วโมง ออกจากบ้าน5:30 ตอนนี้บ่าย 3ละบ่าย 3 6 นาที จะเข้าตัวอำเภอพระธาตุพนม รถก็เยอะนะครับที่มุ่งหน้าสู่อำเภอธาตุพนม ใกล้ถึงละ อีกนิดเดียว มองเห็นองค์พระธาตุแล้วนะครับอยู่ไกลๆนู้นนะฮะ เห็นปลายพระธาตุอยู่ ใกล้จะถึงแล้วนะฮะ รู้สึกว่ารถจะเยอะด้วยเลย เรามีรถนำด้วย เรามีรถนำขบวน โอ้ไม่ใช่ เจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติหน้าที่ รถเยอะเลยนะครับเพื่อนๆรถจากทางฝั่งลาวด้วยก็มี เขาจะหาที่จอดทีนี้ คนอย่างหนาแน่นเลยครับดูรถก็พอ ดูรถก่อนจำนวนรถนะฮะ เยอะมากเลย อันนี้มุดเข้ามาในซอยนะเพื่อนๆรถติดกันหนึบเลย อ้าว วันทำบุญนะ รถเยอะมากเลย จะหาที่จอดแถวนี้ อ่ะหาที่จอดได้แล้วครับเพื่อนๆโอ้โห จอดข้างวัดพอดีเลยเดินใกล้ๆนี่แหละนะครับมาถึง พระธาตุก็บ่าย 3:30 พอดี 3:30 5:30เที่ยงครึ่งบ่ายโมงครึ่งบ่าย 2:30 4 ชั่วโมงนะครับ 3-4 ชั่วโมง อ่ะเดี๋ยว เราจะเข้าไปไหว้พระธาตุกันนะฮะเดินเข้า ดูว่าด้านข้างในล็อกรถหรือยังเดี๋ยวดูก่อน <laughs> ล็อกรถยังเดี๋ยว เดินกลับมา อย่าลืมล็อกรถ ใช่ อ่ะโอเค ล็อกรถเรียบร้อย อย่าเดินเข้าด้านข้างของพระธาตุเลยนะครับ จอดใกล้ๆ มาแพ็คคู่นะครับวันนี้มาแพ็คคู่ มาทำบุญเป็นคู่
ได้มีโอกาสมาอีกแล้ว
ทิ
ครั้งที่สอง
้งลูกไว้บ้านนะครับ ทิ้งลูกไว้บ้าน เรามาแพ็คคู่กัน นานๆได้มาไหว้พระธาตุทีหนึ่งนะครับไม่ค่อยได้มาบ่อย นะ เดี๋ยวดูบรรยากาศกันไปด้วยนะครับนะดูบรรยากาศ ในบริเวณงานธาตุช่วงนี้ก็บ่าย 3:30 ชมบรรยากาศกันในธาตุกันไปด้วยนะครับในวัดนะฮะ นี่ก็มีร้านค้าขายของลาบก้อย ของฝาก ต่างๆนะ เดี๋ยวเราเดินอ้อมเดินไปฝั่งนู้นเดินไปด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเดินไปด้านหน้าของพระธาตุนะ ทางขึ้นพระธาตุตรงนี้
เพิ่นก็จังได้เว้าเอิ้นว่ามรดกตกมาถึงวันเฮาลูกหลานรักษาไว้
อะไรเนี่ย
สืบสานไปข้างหน้าบ่มีวันที่เพพังบ่มีวันที่มา
ว้าว อะไรนี่ เลี้ยงผา
บุญ
โอ้
กุศลก็หากได้ไปก่อนจะฟังกัน
น้ำมันเลี้ยงผา
เพราะฉะนั้นเพิ่นจะมานี่คือบุญพี่น้องบ่ว่าฟังสปป แผ่นดินอีสานแผ่นดินประเทศไทยไกลหรือไกลก็หากมากันทั้งหมดก็หากมากันทั้งหมดล้วนเอาบุญทั้ง เฮาคืออายได้น้องยอมยาแม่น้ำของว่านั่นคือสายเลือดลาวไทย
ขึ้นไปพระธาตุ
มีเรื่องใดปันกันเองหาหวนอยู่
นี่องค์พระธาตุ เราจะเดินเข้าไปด้านในนะครับ ตอนนี้อยู่บริเวณด้านนอกพระธาตุ ก็หลายท่านที่ไปไหว้เสร็จก็เดินกลับ นะก็ทยอยกันออกมาก็มีนะครับ บูชาดอกไม้ บูชาดอกไม้กัน บูชานี่ก็ได้
เอาทั้งนี้คือว่ามีคนมา คือต้องกวักเอากันตอนนั้น
บูชาดอกไม้
แบ่งเศร้าบ่เจ้า นี่บ่
บูชาดอกไม้ ดอกไม้ไหว้พระธาตุ ไป
คนก็บ่หลายจนนี่ดอก
กับบ่หลายปานใด
มีจิตอาสา
โอ้คนเยอะเหมือนกันนะครับองค์พระธาตุนะฮะ องค์พระธาตุพนมสวยงามนะฮะ ได้มาสักการะ เป็นบุญนะครับเป็นบุญวาสนา นานๆได้มาที
เจริญพร ดังคนเนี่ย
เราจะเวียนเทียนกัน เวียนรอบองค์พระธาตุ
คนละสุดคนละสุดเลยใหญ่ใหญ่คนละขบขบคนละสุดเลย เป็นชุด จตุปัจจัยก็ถวายตามความศรัทธายกมันยกปัจจัยขึ้นปฏิวัติตามเด้อ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้าไตรจีวรแด่พระสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์
คุณยายก็มา ผู้เฒ่าผู้แก่ มาทำบุญวันพระกัน ก็เวียนรอบองค์พระธาตุ3รอบนะครับ คนเยอะมาก ปุริมายะทักขินายะปัจฉิมายะอุตตรายะ เหทธิมายะอุปริมายะ ทิสายะ กะปะนะสิริสมิง พับ ปัปพะเตมหากัสสปนะ ถาติตังพุทธลังคทาตุง ศิระสานะมามิ สุวรรณ ระคตัง ระตังนัง ปะนิตัง พุทธอุรังคะเจติยังอหังวันทามิสัพพทาข้าพเจ้าขอกราบไหว้ซึ่งพระธาตุ กระดูกส่วนหัวอกของพระพุทธเจ้า อันมีรัตนะคือเงินและทองอันประณีต ในการทุกเมื่อ สาธุ
สุดท้ายนี้ขอโยมพ่อโยมแม่มีแต่ความสุขความเจริญ
ครับเพื่อนๆ ก็ได้ไหว้พระธาตุเสร็จแล้วคนเยอะมากเลยนะครับ <laughs> ก
อายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมี
็ หนาแน่นด้วย
พระธาตุพนมปกปักรักษาเทพเทวดาคุ้มครองคุ้มครองสุขุสุขคนเด้อ
ผู้เลื่อมใสศรัทธาในพุทธศาสนาของเรานะครับ ก็มากราบไหว้พระธาตุ ผมเองก็ รู้สึก อิ่มบุญนะครับ ได้มาไหว้พระธาตุอีกครั้งหนึ่งซึ่งเคยมาแล้วตั้งแต่หลังโควิดนะฮะครั้งหนึ่ง อันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ มากราบไหว้องค์พระธาตุพนมนะฮะ ซึ่งเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาวอีสานเรานะครับ สวยงามนะ
แก่พระสงฆ์
ก็ รู้สึกอิ่มบุญนะครับเพื่อนๆ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ที่ได้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
มีโอกาสมาไหว้พระธาตุพนมอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อประโยชน์
ในวันมาฆบูชา
เพื่อความสุข
ปีนี้นะฮะ
ความเจริญรุ่งเรือง
ซึ่ง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จริงๆอุดรกับนครพนม
สิ้นกาลนานเทอญ
ก็ไม่ไกลเท่าไหร่
สาธุก้มลงรับพรเด้อ
2-4 ชั่วโมงแต่ก็
อิชิตังปริตังตุมังคิปะเมวะสมิสตุ
ไม่ค่อยมีโอกาสได้มานะครับ วันนี้ก็รู้สึกโอกาสดี
สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติ
นะครับ ตั้งใจ ว่าจะมาไหว้พระธาตุอีกสักครั้งก็ได้กลับมาจริงๆนะครับนะฮะ
ราโสยะถาอภิวาทนาสีริสนิจัง
หลังจากที่เคยมาไหว้เมื่อหลังโควิด
พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฑฒันติ
ภาวนาให้ค้าขาย
อายุวันโนสุขังพลัง
ให้ดีขึ้น ก็
สาธุ
รู้สึ
มันยกถวายเด้อดอกไม้บ่ได้ถวายแล้วโยมโยมแม่เด้อ
กเห็นผลอยู่นะครับ นะฮะ <laughs> ส่วนบุญ
ถวายแต่ผ้าไตรเด้อดอกไม้บ่ได้ถวายเด้อ
ผลบุญที่เราอธิษฐานไปก็ ทำลูกค้า ก็พอมีนะครับนะฮะ
สุดท้ายนี้ขอคุณโยมพ่อโยมแม่มีแต่ความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนอยู่ดีมีแห้ง
สำหรับปีนี้ก็ได้มาอีกครั้งหนึ่งอิ่มบุญครับ
ความเจ็บอย่าสุได้ความไข้อย่าสุมี
เห็นแล้วสวยงามนะองค์พระธาตุนะฮะ
ในคุ้มปกปักรักษาเทพเทวดาปกปักคุ้มครองสุขุสุขคนเด้อ
อยู่ด้านหลัง สวยมากนะครับ ได้มากราบไหว้ อีกครั้งหนึ่ง ไหว้องค์พระธาตุเสร็จแล้วคงจะได้เดินดูบริเวณงานนะครับรอบๆงานครับว่าเขามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็จะได้เดินทางต่อไปพักที่ตัวเมืองนครพนมสำหรับคืนนี้นะครับ
พร้อมกันไหว้เด้อ
อ่ะจะได้กลับแล้ว ตามหารองเท้าก่อนนะครับ รองเท้ายังอยู่ไหม โอ้ยังอยู่อยู่
หาสอนไว้ ให้ทำท่าเงินมีค่า
ไอ้รองเท้า
เป็นยา
ไม่หายนะครับรองเท้ายังอยู่
เงินข้างไหล
<laughs>
ได้เอาหยังไปนั่งได้เงินทองของนงเงินสร้างเป็ดไก่มานาหัวเจ้าให้สวนล้วนตั้งแต่บ่ได้พ่อเม็ดกำมือเฮาสิถือเอาไปนำกับบ่ติงทิ้งใด
ยังว่ามันยัง
เอาหยังเมื่อไปนำใดมีกินทานเขามีทวง ผู้ร่ำอยู่นี่ก็คือกันมาเที่ยวเสียงท่านวัชแนว เงินทองของขาวกับท่านน้ำเพียน้ำน้อง เอาหยังไปน้ำได้กินท่านเท่านั้นตัวถือติดตัวพี่น้องทำไว้ตั้งแต่หลังขอโทษเด้อตายไปแล้วแนวเขาให้แค่กระปัง เย็นไปได้กับว่าอยากไปดอกเนาะ
ชม
แนวเขาให้มีกระดานกระซีเพน
บรรยากาศ ในบริเวณพระธาตุกันไปนะครับเพื่อนๆ
ตั้งแต่ก่อนฝากไม่ไผ่ซักห้องให้หมดเจ้าเขาห้ามเขาปานี้
มีหลายมุมมากเลยนะฮะ แต่คนก็ทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ
บ่ได้อยู่ดีดีเฮือนในหลังเฮา
แดดร่ม แดดร่มลมตก
บ่ มีขา แก่เปิดไปจ้อยก่อนซ้อนลูกสีผมมา แก่กัน สูงต่ำต่ำขาวเงาสันมันห้อย
หาส่วนลดก่อนพี่
พอดีคุยกับน้องๆช่างภาพ
ครับผม
สนใจกล้อง
ครับ
DJI โอเครุ่นนี้ ได้ครับเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมครับโอเค
ก็ได้อยู่เนาะพี่ โอเคเพราะว่าผมจะลองเอามาใช้ถ่ายอยู่พี่
ใช่ครับพี่ก็ถ่ายเก็บเล่นๆ <laughs> ทำช่อง
ครับพี่
เล่นๆไปนะฮะ
อันนี้ช่องอะไรพี่เดี๋ยวผมเผื่อไปเม้นบ้าง
เลาะไปทั่วครับ
อ๋อรอไปทั่ว
เนี่ย มาภาษาไทยเลาะไปทั่วตุ๋งน้ำโสม
ในเฟซเหรอพี่หรือว่าใน TikTok
YouTube ทาง YouTube ครับ
YouTube โอเคพี่
ตุ๋งน้ำโสมกดติดตามให้หน่อยคนติดตามให้500เองตอนนี้
ได้ได้ได้ ได้พี่ได้ได้
<laughs> พี่ก็ทำเก็บว่าไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ครับก็พอได้เก็บไว้เฉยครับ
โอเคพี่เดี๋ยวติดตามให้พี่
ครับ ครับน้องชายช่างภาพ
ว่าเล็งเล็งรุ่นนี้ไว้ไงพี่
รีบแล้วพี่ซื้อได้ปีนึงแล้วซื้อปีที่แล้วตัวนี้โอเคนะเยี่ยมใช้ได้ดีเลยล่ะครับ
โอเคพี่เพราะว่า
เพราะว่าก็เห็นเขาใช้กันเยอะตัวนี้ครับ
พวกผม ไปแบบทริปไปเที่ยวอะไรมาเนี่ยพี่แล้วมันใช้มือถือแล้วเครื่องมันร้อนแล้วมัน
ใช่ใช่ครับ
กระตุก โอเคพี่
ได้ครับได้ครับครับ
ได้ขอบคุณมาก
ตอนนี้คุณภรรยากำลังมีความหวังนะครับ มีความหวังที่จะเสี่ยงโชค
แต่ว่าไม่รู้จะรวยหรือจะ
งวดนี้เราจะมีโชคไหมเรามาทำบุญ <laughs> ทำบุญเสร็จแล้วก็มาเสี่ยงโชค
ว่าหมายจะจับ
ลองเสี่ยงโชคก่อนนะครับเพื่อนๆเอาตัวไหนดี นี่ละ
สองอันนั้น
นี่ละ
เอ้า จากมาใส่ เมื่อกี้700บ่ อ๋อแยกขายเลย
เสี่ยงโชค700อันบ่ตัวนี้
มาแล้วนะครับหลวงตามาแล้ว หมายว่าสิบอกไม่ซอยผมหมด อันนี้ก็ศิษย์วัดนะครับอันนี้ก็ชมรมศิษย์วัดนะครับ
นักคลินทร์
มาแวะมาแวะนี่ให้หลวงตาเพิ่งไปพักผ่อนเพิ่งกลับมาเด้อพี่น้องเด้อให้หลวงตาผูกแขนขอพรให้
ครับเฮงรวยนะครับ
เสร็จแล้วครับได้แล้วโอเคครับ
ชุดไหนครับ
ชุดนี้นะ
เดี๋ยวผมสิแกะให้เบิ่งว่า มันจะชัวร์ว่า
แกะเบิ่งเนี่ย มันคือกันบ่ทางใน <laughs> คือกันทุกใบบ่
ว่า
คือกันเหมือนเนาะ ถ้าเป็นหลักฐานไว้นั่นเห็นว่า อันถึงวันที่หนึ่งเราจะกลับมาอีกมาเฮ็ดบุญนำ
5 ใบเลยครับ
โอเค ใส่ซอง
วัฒนธรรมจังหวัดนครพนม
ได้แล้ว
เฮงรวยนะครับ
ได้แล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะได้กลับมาไหว้พระธาตุอีกนะฮะเสี่ยงโชค
แขนหลวงตาเพิ่นนะครับ
เดี๋ยวคงจะได้เดินทางต่อแล้วครับเพื่อนๆได้ไหว้พระธาตุแล้วนะครับเนี่ยพระธาตุอยู่ด้านหลังนะได้ไหว้องค์พระธาตุ ในวัน มาฆบูชาปีนี้ คาดว่า น่าจะได้กลับมาอีก ถ้าถูกรางวัล <laughs> เอารางวัลใหญ่ๆสักรางวัลหนึ่งก็แล้วกันนะ น้องๆ เดี๋ยวทำบุญกับน้องๆมือพินสุดยอดเลย เก่งๆนะครับ แต่ผมยังเล่นไม่เป็นเลยพิน
หม่องใด
พูดรถทางนอกยางออกไปก็ได้
วะ ยืนได้แบบ
อาหารถั่วต้ม ทุเรียน หอมเลย นะมีหมาน้อยด้วย มาละทำอะไร หิวไหม อยากเอาไปเลี้ยงด้วยอยู่แต่ไม่มีที่เลี้ยงเลย เหงาไหม ไปด้วยไหม <laughs> ไหว้องค์พระธาตุเสร็จแล้วครับเพื่อนๆคงจะได้ เดินทางต่อ คืนนี้จะไปนอนที่นครพนม เดี๋ยวติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับ EP นี้ไหว้พระธาตุ EP แรก อาจจะจบเพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็ติดตามกันต่อไป EP ต่อไปนะฮะ